สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ที่บ้านพระครู อ่า ก็จะมีคลิปน้องแมวสวยๆมาฝากค่ะพี่ ตรงนี้แมวกำลังนอนค่ะพี่น้อง อ่า มีคลิปน้องแมวสวยๆมาฝากนะคะ หลังจากที่น้องแมวตื่นนอนหลับได้ตื่นหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ตื่นขึ้นมาดื่มน้ำกินอาหารแล้วก็เข้าห้องน้ำค่ะ เป็นไงลูกง่วงนอนอยู่เหรอ นอนอีกไหม นอนตามอัธยาศัยเลยนะครับ ใครใครนอนนอนนอนเลย นี่ค่ะก็จะมีเจ้าทองเทา เจ้าทองกราว เจ้าทองดำค่ะ อ่า มากินหัวอาหาร มีสองกระบะนะคะ แต่ว่าชอบกินกระบะเดียวกัน อ่า ก็จะมีข้าว สวยร้อนๆคลุกกับอาหารเปียกค่ะ ข้าวสวยก็จะมีสองกระบะ จะกินหรือจะนอนครับผมหืม จะกินหรือจะนอนลูก จะกินหรือจะนอน จะกินหรือจะนอนคะ ทองกวาว กวางทอง นอนไหมคะ ไปกินข้าวไปนั่นนะ ไปกินข้าวกับพี่ทองดำไป พี่ทองดำกินข้าวอยู่ อ้าว เจ้าทองสี่พันก็ไปกินด้วยแล้ว เสือทองมากินข้าวกินอาหารลูก เสือทองครับ เสือทองไม่ค่อยกินอาหารค่ะ วิ่งอย่างเดียว วิ่งเล่นอย่างเดียว ส่วนใหญ่จะวิ่งเล่น ผอมแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณมากๆนะคะ ช่องครูคำพันธุ์ก็จะถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ถ่ายทอดเทคนิคการสอนแล้วก็ในเรื่องของ เอ่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ การจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่น อ่า สองสามอาทิตย์แล้วค่ะ ยังไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคุณพ่อสานตะกร้า นั่นแหละ ว่างๆนะคะ จะได้กลับบ้าน ช่วงนี้ก็ติดงานค่ะพี่น้อง ติดงานโรงเรียน สัปดาห์ที่แล้วน้องก็พาเด็กไปสอบโอเน็ต ก็ไม่ค่อยว่างเลยค่ะ เลยยังไม่ได้กลับไปหาคุณพ่อยังไม่ได้ไปถ่ายคลิปสานตะกร้าเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาชม ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามาติดตาม อ่าก็จะเป็นภาพ บรรยากาศน้องแมว กินอาหารนอนเล่นตามอัธยาศัยค่ะ อันนี้ก็เจ้าทองกราวค่ะ เจ้าทองกราว นอนเล่นแล้ว ยืดเส้นยืดสาย อ่าเมื่อตะกี้คุณครูพันธุ์ให้น้องนอนในตะกร้า ทีนี้ก็ ออกมาพักผ่อน ตามอัธยาศัยแล้วค่ะ แต่ออกนอกบ้านไม่ได้ เพราะว่ากลัว กลัว สุนัขกัด เพราะว่าน้องก็ ไม่ค่อยปราดเปรียวเท่าไหร่ จะวิ่งทันสุนัขหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ก็มีได้วิ่งขึ้นวิ่งลงที่บนบ้านเนี่ยค่ะ ได้ออกกำลังกาย เป็นไงลูก หืม เดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องกวางก่อน กวางทองเป็นไงลูกง่วงนอนเหรอคะ หนูยังง่วงนอนอยู่เหรอลูกหืม นี่ค่ะเจ้ากวางทอง อืมหน้าตาน่ารักจังเลย กวางทองคะง่วงนอนเหรอลูก อ่ะแล้วคุณแม่ทองเทาล่ะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคุณแม่ทองเทาค่ะ คุณแม่ทองเทาค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่ทองเทา ก็อ้วนกับปุกลุกเหมือนกัน ชอบกินหัวอาหารค่ะแม่ทองเทา สวัสดีครับผม ผมชื่อกวางทองครับ นี่ค่ะ เจ้ากวางทอง น่ารักตัวอ้วนกระปุกลุก มันหมูน้อยเลยนี่ อ๋อ สวัสดีครับ ผมชื่อทองกราวครับ ทองกวาวมาทักทาย เอฟ ซี แล้วค่ะ ตามอัธยาศัยเลยลูก นี่ค่ะ โน้นกลุ่มโน้นก็จะ เล่นอยู่ตรงบันได กลุ่มนี้ทำอะไรเนี่ย กลุ่มเนี้ย คุณนายแสนสวยเนี่ย จะไปไหนครับ เสือทอง อืม ว้าย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยเจ้าเสือทอง ปากนิดจมูกหน่อย จมูกสีชมพู ปากสีชมพู น่ารักนะเนี่ย อันนี้เจ้าหมี หมีครับ อ้อนแม่ อ้อนแม่ เสือทองมาอ้อนแม่ เสือทองมาอ้อนแม่ละ ไปรออยู่หน้าประตู น่าจะอยากเข้าไปในห้องข้างใน เข้าไปไม่ได้หรอกลูก เดี๋ยวคุณแม่ทำงาน ไปไหนลูกหืม จะไปไหนครับ จะพากันไปไหนครับ จะพากันไปไหนครับ เล่นอยู่ตามบันได ดื่มน้ำมั่งอะไรมั่ง กินหัวหารมั่ง เอา ทองกราวกินหัวหาร เจ้าทองสี่พันน่าจะง่วงนอน อ่า ทองสี่พันจะเป็นคนที่ชอบนอนมาก ใช่ไหมลูก ทองสี่พัน หนูยังนอนไม่อิ่มเหรอ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ตอนนี้น้องแมวกำลังเข้าห้องน้ำ วิ่งเข้าห้องน้ำเลย อุ๊ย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  ใครเนี่ย ใครเนี่ย ทองดำ ทองดำ ทองเทา นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวพบกับน้องแมวใหม่ในคลิปหน้านะคะ พบกับน้องแมวคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ